The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย N1 mini จาก Oppo Smartphone กรุงศรี SME ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงเวลาสุดท้ายของรอบ Blind Audition เหล่าผู้เข้าแข่งขันที่รอคอยที่จะทำตามความฝันของตัวเอง ต่างก็ทยอยก้าวขึ้นสู่เวที Blind Audition กันทีละคน
เปลี่ยนแปลงตัวเองดูมันลำบากรักดูมันทุกข์ยากแต่คนก็ยังวิ่งวนไขว่คว้า มา รู้ว่าลำบากแต่ใจมันก็ยังอยากได้รักใคร ส่วนหนึ่งในชีวิตก็ต้องการจะถูกคนรักก็ต้องการรักใครสักคนก็ทุกคนไม่ต่างกันเลยจ้าเธอจ้าฉันขอให้คนรออยู่ได้พบคนที่คบกันอยู่ก็สู้ต่อไป ขอให้ในทุกหัวใจ ให้รักมาบังเกิด
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจ ก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปโตไป
ไม่อยากทันเลยครับ
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่า หัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปโตไป อย่างที่ใจต้องการ
บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อนอ่อนวอนคอยเขา เห็นใจกันบ้างที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มีคนอื่น ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง เอ่ยคำลาคำที่มันขาดใจ
และโค้ชก้อง โค้ชคิม และโค้ชโจอี้ก็ได้ลูกทีมเพิ่มกันไปอีกคนละหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อาร์ตครับ
ชื่ออาร์ตชื่อจริงนามสกุลครับ
สุรนาถจอกจอหอครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
25 ปีฮะ
ที่ฟังเสียงแล้วเนี่ย มันมีบางอย่างที่สดใสมากเลยนะในเสียงของน้อง เสียงแบบพี่รู้ว่าตื่นเต้น พี่รู้ว่าจังหวะหรืออะไรก็แล้ว แต่มันอาจจะแกว่งไปบ้างนะคะหรือว่าแต่ว่าเรื่องเพี้ยนไม่มี ยินดีนะคะที่ได้น้องมาอยู่ในทีม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวชาลิสาตุงคาเตชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อพอเช่ค่ะ
พอเช่ โอ้ ชื่อ
เหมือนรถที่พี่ก้องขับเลยเนี่ย
ดูดิขับรถพอช แล้วก็มีลูกทีมชื่อพอชโอ้จะไปกันใหญ่แล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 17 ปีค่ะ
อายุ10เดียว17 เอง มีสไตล์ตั้งแต่อายุ 17น่ะคิดดู
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อหยกครับ
ยก
ยก
ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ชื่อชโลธรทิศอาจครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 20 ปีครับ
อ้าวยังเรียนอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ร้องเล่นๆหรือร้องเป็นอาชีพ
ศุกร์เสาร์ร้องที่ร้าน
อ๋อ
ครับ
ที่ไหนอะกรุงเทพ
ที่อุตรดิตถ์ครับ ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับ
อุตรดิตถ์
นี่แหละนี่แหละ
อุตรดิตถ์สไตล์พี่ ฟังแล้วถูกใจ
ทำให้ตอนนี้ทุกทีมกลับมามีสมาชิก 11 คนเท่ากันอีกครั้ง เหลืออีกเพียงทีมละ1คนจำนวนสมาชิกของแต่ละทีมก็จะครบตามกติกา ซึ่งหนึ่งคนที่ว่านี้จะใช่เธอคนนี้หรือไม่
สวัสดีค่ะ ชื่อนิปุลประกิติพงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อดิวค่ะ อายุ 23 ปี ตอนนี้สอนร้องเพลงค่ะ แล้วก็ร้องเพลงกลางคืนค่ะ หนูดูพวกละครเวทีหรือแบบว่าดิสนีย์อะไรเงี้ยค่ะการ์ตูน แม่ก็เห็นหนูนั่งร้องเพลงตามได้ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีแววจังเลยร้องเพลงได้ด้วยร้องแบบเป๊ะโน้ตด้วยอะไรเงี้ยค่ะ จนโตขึ้นมาเรื่อยๆ คุณแม่ก็ส่งเรียนร้องเพลง ส่งประกวดด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็หนูก็ซ้อมร้องเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดี พอสมควรเลยอะค่ะ คือตอนเด็กๆเคยชนะอยู่ครั้งเดียวเลยนะตั้งแต่ประกวดมาเคยชนะอยู่ครั้งหนึ่งตอนมัธยมค่ะแล้วหลังจากนั้นมาก็จะเข้าประกวดรายการแบบเรียลิตี้รายการแบบว่าที่มีชื่อเสียงอะค่ะ แต่ว่าก็จะไม่ได้เข้าไปถึงรอบสุดท้าย เช่น 8 คนหรือ 12 คนอะไรเงี้ยค่ะ
เคยท้อไหมสมมติวันที่เราแบบไม่ได้รางวัลสักทีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีนั้นจริงๆก็จะรู้สึกท้อนะคะว่าเอ้ยผิดหวังอะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบพอกลับมาก็มีกำลังใจจากคนรอบข้างเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราต้องแบบว่าสู้ต่อ หนูคิดไม่ออกเลยว่าอาชีพที่หนูอยากจะทำเนี่ยคืออะไรนอกจากการเป็นนักร้องและการเป็นครูสอนร้องเพลง เวลาหนูร้องเพลงแล้วหนูเห็นคนยิ้มมีความสุขกับเพลงที่หนูร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นเด็กที่เราสอนมีพัฒนาการ เราก็รู้สึกดีใจไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กังวลไหมกังวลกังวลนะคะ แต่ว่าหนูอยากเอาชนะใจตัวเอง เอาชนะทุกๆอย่างที่มันเคยผิดพลาด เสียงหนูก็คงไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนถูกไหมคะ หนูก็รู้สึกว่าอยากให้เขาฟังแล้วเขารู้สึกชอบในเสียงหนูอะไรเงี้ยค่ะ ใครก็ได้สักคนอะไรเงี้ยหนูไม่ซีเรียสแค่หันมาอะไรเงี้ยค่ะ
หมดแล้วหมดสิ้นหนทางจะดึงรักเธออีกต่อไป จบแล้วไม่มีเธอนับจากนี้ ขาดคนรักคนรู้ใจ ขาดคนที่คอยหวังดีจะทำเช่นไร จะต่อไปนี้ไม่มีเธอ และคนอย่างฉัน จะอยู่อย่างไรต้องสูญเสียเธอไปไร้เธอคู่ ฉันไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร และคนอย่างฉัน ต้องเจ็บกับความช้ำนี้ไปนานสักเท่าไร จะเจ็บเพียงใด จะปวดร้าวแค่ไหนและคนอย่างฉัน ต้องอยู่ต่อไปแม้เสียเธอไปไร้เธอคู่ แม้ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร และคนอย่างฉัน ต้องเจ็บกับความช้ำนี้ไปนานสักเท่าไร จะเจ็บเพียงใด จะอยู่ไปโดย ไม่มีเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ชื่อนามสกุลอะไรครับ
ชื่อดิวค่ะ ชื่อนิปุลรกิติพงศ์ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
23 ปีค่ะ
น้องดิวน้องดิวเสียงเพราะจังเลยลูก
ขอบคุณค่ะทำไมไม่กดหนู
คือ มีไปหนึ่งแล้วอะมีไปแล้วแต่น้อง มั่นใจนะว่าร้องเพลงเพราะมาก
ร้องเพราะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะมากๆเสียงสวยมากๆบางทีเสียงสวยๆเวลาที่แบบ
อืม
ถ้าเสียงสวยๆอ่ะแล้วเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นไปตามคาดหวังมันต้องสร้างเซอร์ไพรส์บางอย่างของการโดดของเสียงขึ้นไปเหมือนกับสวยแล้วต้องแซบอ่ะ น้องต้องสวยและต้องแซบปีหน้ามาแซบใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ปีหน้ากลับมาอีกนะครับ กลับมาอีกนะครับ
เร็วมาก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
เสียงเพราะหวานมาก
ขอบคุณค่ะ
เอาใหม่เนาะปีหน้ามาใหม่นะ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่ เป็นไรค่ะ
ค่ะ
และถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะได้รับความรู้สึกแบบโค้ชทั้ง 4 ของเรานะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Home Coach จาก True Move H ได้นะครับ มาลองเล่นกันดูครับ
ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดได้นะคะที่ Facebook The Voice Thailand ค่ะ
จำนวนผู้เข้าแข่งขันที่โค้ชเลือกได้อีกเพียงทีมละ1คน ทำให้โค้ชทั้ง 4 ยอมตัดใจจากคุณดิวไปอย่างน่าเสียดาย ช่วงหน้าโค้ชทั้ง 4 จะต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงเสียงที่ชอบมาเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของทีม สักครู่